เคนกับมิยาโกะเขาไปรักกันตอนไหน มีสัญญาณอะไรให้เราเห็น และมีใครเชียร์คู่นี้กันบ้างไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับรายการเส้นทางรักในวันนี้นะครับแหมไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ซะนานเลยนะ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวความรักจากดิจิมอนมาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง โดยจะเป็นคู่ของอิจิโจจิเคนกับอิโนอุเอะมิยาโกะนะครับ โดยสองตัวนี้เนี่ยถ้าเอาในภาค Zero Two แล้วเขาก็จบลงด้วยการแต่งงานกัน แล้วก็มีลูกสาว โดยที่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เซอร์ไพรส์กับคู่นี้ที่เขามาสมหวังกันนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันแพมๆมาตั้งแต่ช่วงแบบดูอนิเมะมาแล้วครับว่าดูมันจะจิ้นกันได้ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะลองเอาเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่มีความเกี่ยวโยงของอิจิโจจิเคนกับมิยาโกะนี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนไว้เลยว่าคอนเทนต์เนี้ยผมเตรียมมานานมากแล้วครับผม แต่ทีนี้เนี่ยมันมี movie The Beginning ใช่ไหมของภาค Zero Two ใน movie นั้นมันจะมีเรื่องราวอะไรของเคนกับมิยาโกะมากกว่านั้นหรือเปล่าที่เราจะเอามาหยิบยกพูดคุยกันได้ สรุปว่าไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นครับ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าอันนี้ไม่ใช่เนื้อหาสปอยสำคัญอะไรเลยครับ เป็นการพูดถึงโมเมนต์เล็กๆน้อยๆของเคนกับมิยาโกะที่อยู่ใน movie ก็เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณอีกทีนึงเผื่อใครแบบเอาจริงๆก็ไม่อยากฟังอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะมีเตือนให้ข้ามตรงนั้นไว้ได้ ซึ่งเคนกับมิยาโกะนะครับถ้าเอาบทบาทเข้มข้นเข้มข้นที่เราคุยได้จริงๆจังๆเลยว่านี่แหละมันคือการพัฒนาความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยผมคัดมาได้ประมาณหกช็อตครับผมสำหรับในเนื้อเรื่องซึ่งความเข้มข้นการรู้จักกันของแต่ละช็อตก็จะไม่เหมือนกันซะด้วยเดี๋ยวหกช็อตหกอีเวนต์นั้นจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยฮะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องพูดถึงตัวของมิยาโกะกับเคนเนี่ยเขารู้จักกันได้ยังไงก่อนครับซึ่งคำว่ารู้จักกันตรงนี้เราต้องตีความกันดีๆนะใช้คำว่ามิยาโกะเขารู้จักกับเคนก่อนเพราะอิจิโจจิเคนเป็นคนที่ดังพอสมควรแต่ทีนี้เนี่ยเคนเขาจะรู้จักกับมิยาโกะในนามที่ว่าเขาเป็นดิจิมอนไคเซอร์แล้วตอนแรกเนี่ยความสัมพันธ์ก็คือเป็นศัตรูกันนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าพูดในมุมที่มิยาโกะเขามองเคนตอนแรกเนี่ยคือเป็นช่วงที่มีการเดินทางไป Digital World ช่วงแรกเท่านั้นเองนะตอนนั้นนะครับมันจะมีข่าวหนึ่งที่ว่ามีเด็กอัจฉริยะอย่างอิจิโจจิเคนว่าเป็นคนที่เขียนโปรแกรมได้เก่งคณิตเก่งกีฬาฟุตบอลอย่างนี้ก็คือเป็นเลิศเลยใช่ไหมครับอ่ะตรงนั้นแหละครับก็เป็นจุดที่มิยาโกะเนี่ยเขาได้รู้จักกับเคนนะคือพอเคนถูกมองว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเขียนโปรแกรมได้อย่างเงี้ยมันจะไปสะกิดต่อมอันนึงของมิยาโกะที่ว่ามิยาโกะเองเนี่ยเขาก็เป็นเด็กป หกนะแต่ว่าเขาเขียนโปรแกรมได้เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่ามีความรู้ในเรื่องของพวกแบบโปรแกรมว่าเราก็เขียนโปรแกรมเป็นและไดสุเกะก็ข่มกลับมาอีกทีนึงว่าแต่กีฬาเขาก็เก่งนะฮะมิยาโกะฮะอะไรเงี้ยนะครับเออมันก็จะมี story ตรงนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของมิยาโกะกับเคนที่มิยาโกะมองเคนในทีวีเป็นแบบนี้แต่หารู้ไหมว่าศัตรูที่เผชิญอยู่ใน Digital World นั้นนั่นแหละนั่นคือดิจิมอนไคเซอร์ที่เป็นอิจิโจจิเคนนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวช่วงต้นที่ผ่านไปนะครับเป็นการเห็นว่าเห็นกันผ่านทีวีเฉยๆแต่คราวนี้นะครับจะได้จักกันตรงๆแล้วระหว่างอิโนอุเอะมิยาโกะกับอิจิโจจิเคนนั่นเองครับซึ่งเป็นช่วงที่ไดสุเกะนั้นจะต้องมีการแข่งฟุตบอลกับทีมของอิจิโจจิซึ่งทีมของเคนเนี่ยก็คือจะเป็นทีมชนะเลิศชนะเลิศได้เพราะมีอิจิโจจิเคนนี่แหละครับคือเป็นคนที่เล่นเก่งมากและทีนี้เนี่ยตอนที่ได้ข่าวว่าจะมีการแข่งกับทีมของเคนปุ๊บมิยาโกะบอกเลยว่าไดสุเกะคุงจ๋า คือไดสุเกะได้ยินปุ๊บแม่งขนลุก <laughs> นะครับผมมิยาโกะเรียกว่าไดสุเกะคุงจ๋าอะไรพวกนี้ได้ยังไงอ่ะซึ่งมิยาโกะเนี่ยเขาจะอ้อนไดสุเกะให้ไปขอลายเซ็นของเคนมาและทีนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็เลยคุยกันตรงกันว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราไม่ไปดูแบบว่าการแข่งเลยล่ะเออไปที่สนามแข่งจะได้เจอเคนตัวจริงแล้วก็จะได้ขอลายเซ็นเป็นเรื่องเป็นราวไปซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นที่ชัดเจนว่ามิยาโกะก็คือปลาบปลื้มเคนขึ้นมาแล้วนะครับคือหลายๆคนก็ถามว่าทำไมมิยาโกะถึงแบบปลาบปลื้มเคนขนาดนี้ทำไมดูเหมือนว่าไม่สนใจไดสุเกะแบบพวกพ้องของเรามั่งเหรออะไรเงี้ยนะครับซึ่งมิยาโกะก็พูดซะตรงเชียวนะครับว่าหน้าตามันผิดกันนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะครับโดยที่ครึ่งแรกเนี่ยเคนไม่ได้มานะครับเหมือนติดธุระอะไรบางอย่างเนาะแต่ว่าพอเข้าครึ่งหลังปุ๊บไดสุเกะเองก็ได้เห็นแล้วว่าอิจิโจจิเคนมาถึงสนามแล้วนะจ๊ะมันจะมีฉากที่ว่าพอเคนลงรถมาแล้วเนี่ยมิยาโกะก็คือกรี๊ดเลยว่าอุ้ยอิจิโจจิเคนหล่อเท่จังเบยนะครับต่างจากไดสุเกะลิบลับเลยซึ่งพอเคนเห็นพวกมิยาโกะปุ๊บก็ตกใจเลยว่าฮะไอพวกนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนะเคนเขารู้ว่าพวกนี้เป็นใครใช่ไหมแต่ว่าพวกนั้นนะไม่รู้ว่าเคนนะคือไคเซอร์แล้วการแข่งบอลก็ได้เริ่มขึ้นโดยที่ว่าเคนไล่ต้อนไดสุเกะซะเละเทะเลยครับจากครึ่งแรกที่ทีมของไดสุเกะนำมา หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมพอมาครึ่งหลังปุ๊บเคนลุยเองปั๊บนะครับได้เก้าแต้มมาอย่างสบายๆเลยแล้วเราก็จะได้เห็นเสียงเชียร์จากมิยาโกะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าเคนเท่จังเลยแล้วพวกอิโอริก็จะยังไงครับพี่มิยาโกะครับอ่าเชียร์ไดสุเกะไหมพวกเราอะไรเงี้ยนะครับเออแล้วมิยาโกะเองก็จะพูดอย่างเงี้ยนะครับว่าไดสุเกะเขาเท่ไม่เท่าเคนนะอะไรแบบนี้ซึ่งพอจบเรื่องจบราวทั้งหมดแล้วเนี่ยมิยาโกะก็อดที่จะขอลายเซ็นของเคนณตรงนี้ไปนะเออซึ่งพอจบจากการแข่งฟุตบอลแล้วเนี่ยไดสุเกะกับเคนก็จะมีการจับมือกันเล็กน้อยนะครับแล้วตอนจบตอนนั้นก่อนไปดิจิตอลเวิลด์มิยาโกะยังเรียกไดสุเกะมาแล้วว่าถ้าได้จับมือกับไดสุเกะก็จะเท่ากับว่าได้จับมือกับเคนคุงทางอ้อมใช่ไหมเนี่ยอ่าจับดีไหมไม่จับดีอืมแต่ถ้าจะจับมือไดสุเกะแล้วก็จิตวิญญาณของฉันมันคงยอมไม่ได้แน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วจับหรือไม่จับนี่ไดสุเกะก็บอกว่ารีบๆตัดสินใจได้ไหมเขาจะไปดิจิตอลเวิลด์กันหมดแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องมันต่อมาเลยที่ว่าต้องไปต่อสู้กับดิจิมอนไคเซอร์แล้วในศึกนั้นนะครับไดสุเกะเป็นคนรู้คนแรกว่าเคนก็คือดิจิมอนไคเซอร์แล้วก็ไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพวกมิยาโกะฟังนะครับซึ่งก็เป็นปฏิกิริยาทั่วไปนั่นแหละนะที่มิยาโกะฮิคาริทาเครุอิโอริเขารู้เรื่องราวเสร็จปุ๊บก็อ๋อคนที่เป็นเด็กอัจฉริยะคนนั้นเขาไม่น่าเป็นคนแบบนี้ไปได้เลยนะเออก็จะเป็นเรื่องราวการเปิดเผยมิยาโกะเองเขาก็คงไม่ได้ปลาบปลื้มอะไรกับเคนที่พอรู้ตัวจริงว่าเป็นดิจิมอนไคเซอร์นะครับแล้วทีนี้ก็ข้ามมายังช็อตที่สามเลยเป็นช็อตที่ว่าหลังจากที่อิจิโจจิเคนนั้นได้สูญเสียตัวตนของการเป็นดิจิมอนไคเซอร์ไปแล้วเนาะเรียกว่ากลับใจนั่นแหละนะพอวอร์มอนตายเสร็จปุ๊บเขาก็ไปสลบเหมือดอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ได้เจอกับวอร์มอนอีกครั้งหนึ่งวอร์มอนที่มาเกิดใหม่ใช่ไหมแล้วเคนก็กลายเป็นคนดีแล้วก็ต้องการจะปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำทั้งหมดทั้งมวลทำลาย Dark Tower ที่มีใน Digital World ให้หมดโดยได้รับความช่วยเหลือจากสติงมอนหรือก็คือวอร์มอนของตัวเองนั่นเองเนาะและทีนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยไดสุเกะเขาเป็นคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีนะในการที่บอกว่าเคนนะเขากลับใจแล้วนะอยากให้ทุกคนให้โอกาสเคนเขาหน่อยโดยที่ว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลยแต่จะมีแพรมๆคนหนึ่งที่พอจะแบบใส่ใจเรื่องของเคนที่เขากลับตัวนิดนึงนั่นก็คือตัวของมิยาโกะนั่นแหละครับ ซึ่งตัวของมิยาโกะเนี่ยเขาทำทีว่าเหมือนกับจะยอมรับเคนแต่ว่าเหมือนในใจอีกใจนึงก็ไม่อยากยอมรับเคนอย่างเงี้ยนะครับถึงกับไปปรึกษาพวกพี่ๆอ่ะซึ่งตอนนั้นนะมันจะติดประเด็นของพวกเด็กๆนิดนึงด้วยตรงที่ว่าก่อนหน้านั้นที่เคนเข้ามาช่วยอิโอริเอาไว้ต่อสู้กับทันเดอร์บอลมอนนะครับคือเคนเขาให้สติงมอนฆ่าดิจิมอนนะโดยที่ทุกคนยังไม่รู้ว่ามันคือดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์และทีนี้ในตอนที่มีการใช้ดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์ที่เป็นโกเลมอนอย่างนี้ใช่ไหมครับโกเลมอนเนี่ยมันจะทำลายเขื่อนแล้วพวกไดซุเกะก็ต้องมาหยุดอ่าแล้วทีนี้พอต่อสู้กับโกเลมอนไปไปมาๆปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีทางอื่นแล้วคงต้องกำจัดโกเลมอนทิ้งไปใช่ไหมนี่ตอนแรกพวกอิโอริก็ไม่เอานะครับถ้าทำอย่างนั้นเราก็ไม่ต่างจากดิจิมอนไคเซอร์เลยสิที่เห็นชีวิตของดิจิมอนเป็นอะไรก็ไม่รู้จะฆ่าทิ้งก็ฆ่าง่ายๆเลยแล้วระหว่างที่กำลังลำบากกันอยู่เนี่ยมีมี่เขาขอ D-Terminal ของมิยาโกะมาเพราะว่ามิยาโกะเขามีเมลของอิจิโจจิเคนนะครับส่งเมลไปปุ๊บอิจิโจจิเคนก็มาช่วยปั๊บโดยที่มันจะมีสัญญาณจากมิยาโกะนิดนึงครับผมคือบอกว่าเขาจะมาหรือเปล่านะแต่ใจจริงก็อยากให้มานะฉันนี่นะไม่ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเองเอาซะเลยนะเนี่ยนะครับคือมิยาโกะเองเขาก็จะคิดวนไปวนมาแบบนี้แล้วสุดท้ายเคนก็มาอย่างที่ว่าไปพอมาปุ๊บเนี่ยก็ได้รับการเฉลยจากพาวมอนว่าโกเลมอนก็คือดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์มิยาโกะเองเขาก็ได้รู้ตัวว่าเขาเข้าใจอิจิโจจิเคนผิดตลอดมาเลยว่าแบบเคนเขาฆ่าดิจิมอนไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วพอเข้าใจเคนใหม่ปุ๊บก็ทำให้ฮอกมอนสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นอะควีรามอนได้ครับสติงมอนกับอะควีรามอนก็ร่วมต่อสู้กับโกเลมอนที่เป็นดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์จนสามารถเอาชนะได้แล้วพอชนะเสร็จแล้วเคนก็ทำการขอโทษทุกคนอย่างจริงจังเลยก็ดูเหมือนทุกคนจะเริ่มเปิดใจนิดนึงว่าให้อภัยอิจิโจจิเคนนะครับแล้วเคนเองก็รู้สึกว่าเขาตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเป็นพวกพ้องอะไรกับพวกไดซุเกะหรอกครับเขาก็เดินจากไปทั้งอย่างนั้นเลยแล้วตรงนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่ามิยาโกะมีการส่งอีเมลจาก D-Terminal ไปหาอิจิโจจิเคนนะครับพร้อมกับประโยคที่ว่าฉันจะรอวันที่เราได้เป็นพวกพ้องกันนะขอบคุณมากนะที่วันนี้อุตส่าห์มาช่วยอ่าก็จะเป็นการส่งอีเมลหาเคนโดยที่เคนก็เดินจากไปทั้งอย่างนั้นนะครับผมคือตรงเนี้ยคิดว่าคงรับความรู้สึกของมิยาโกะไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นเคนเองเขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะแบบเหมือนตอนเป็นดิจิมอนไคเซอร์แล้วใช่ไหมกลับตัวกลับใจเป็นที่เรียบร้อยครับช็อตต่อมาเลยนะครับผมคือเป็นช่วงการกำเนิด Black War Greymon ครับคือตอนนั้นผมจำเลขตอนได้แม่นนะครับตอนที่สามสิบครับผมเอ่อตอนกำเนิด Black War Greymon ช่วงต้นของตอนนะครับมันจะมีการพูดถึงเรื่องที่ว่าดิจิมอนของเด็กๆเนี่ยนะมาทำลาย Dark Tower ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำไปแล้วทีนี้จะมีสามคนที่สังเกตได้ดีมากนั่นก็คือทาเครุมิยาโกะแล้วก็ฮิคารินะครับสามคนเนี่ยสังเกตว่าอิโอริกับเคนเนี่ยเขาดูมีอะไรในใจดูแบบว่าไม่ค่อยสื่อสารกันแล้วก็ดูไม่ค่อยอยากทำงานร่วมกันซะเลยนะก็เลยไปขอให้เดซุเกะวีมอนอย่างนี้เข้ามาช่วยหน่อยนึงให้สองคนนี้เขาเปิดใจจับมือกันพูดคุยกันทำลาย Dark Tower ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็วางแผนกันไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลครับผมเคนเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาเข้าใจทีมเวิร์คของพวกเดซุเกะไม่ได้จริงๆนะเออแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งนะครับอันนี้ผมขอแถมให้นะเป็นช็อตของไดซุเกะครับผมหลังจากที่มิยาโกะทาเครุฮิคาริเนี่ยก็โอเคตอนนี้ทำอะไรก็คงไม่ได้ความแล้วมาดื่มน้งดื่มน้ำอะไรพวกนี้ให้สบายใจกันหน่อยนะซึ่งตอนนั้นไดซุเกะก็จะพูดลอยๆขึ้นมานะครับว่าทั้งอิโอริทั้งอิจิโจจิเนี่ยน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้หน่อยนะพอไดซุเกะพูดว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้เท่านั้นแหละครับมิยาโกะฮิคาริทาเครุปาตามอนฮอกมอนเทลมอนวีมอนสำลักน้ำกันทุกคนครับผมโอ้โหผมชอบมากจังหวะนี้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเคนก็หายไปนะครับแล้วอัลเคนิมอนก็บุกมาอีกรอบนึงตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าอัลเคนิมอนได้ปล่อยผมหนึ่งร้อยเส้นไปหา Dark Tower หนึ่งร้อยต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำเนิดเป็น Black War Greymon ขึ้นมาแล้วทุกคนก็ประเมินได้เลยว่าถ้าหากไม่ใช่ระดับแบบไพดรามอนอย่างเงี้ยไม่มีทางเอาชนะได้แน่นอนทีนี้เนี่ยการจะเป็นไพดรามอนได้ก็ต้องมีเคนนะครับมิยาโกะเลยอาสาไปตามเคนมาซึ่งตอนแรกมีการอีเมลไปหาเคนก่อนนะครับให้เคนรีบมาด่วนเลยตอนนี้มีดิจิมอนที่อันตรายมากซึ่งสติงมอนก็ถามว่าไดสุเกะส่งเมลมาใช่ไหมเคนเองก็ทำเป็นเฉยๆนะครับไม่ตอบด้วยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคนเขาก็ตัดสินไปแล้วว่าฉันเข้าใจทีมเวิร์คของพวกนายไม่ได้จริงๆนะครับก็มีการตอบเมลไปแบบนี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมิยาโกะก็จะมาขอให้เคนไปช่วยนะครับคือเดินทางมาเจอเคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะซึ่งเคนเองก็อ้ำๆอึ้งๆนิดนึงนะครับแล้วก็กำลังจะตัดสินใจบอกกับมิยาโกะว่าขอไม่ไปได้ไหมซึ่งขณะที่กำลังอ้ำๆอึ้งๆนั้นมิยาโกะเองที่ร้อนใจว่าเพื่อนๆกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ตบหน้าเคนไปทีนึงครับผมได้เห็นมิยาโกะตะโกนว่าเคนบ้าที่สุดเลยเพี้ยเขาให้นะครับแล้วพอฉากที่พาไปเราก็จะได้เห็นว่าเคนก็โดนตบหน้าแดงเชียวแล้วมิยาโกะก็บอกกับเคนว่าตอนนี้ทุกคนกำลังสู้ตายกันนะยังไงก็ขอร้องให้มาเถอะซึ่งสุดท้ายแม้ว่าเคนจะมานะครับใช้ไพดรามอนในการต่อสู้กับ Black War Greymon แล้วก็ยังไม่สามารถเอาชนะมาได้อยู่ดีนั่นเองครับผมก็เรียกว่าเป็นช็อตสาวแว่นตบหน้าหนุ่มหล่อนะครับผมเออซึ่งผมชอบมากเคนบ้าที่สุดเลยเพี้ยเขาให้อะไรเงี้ยนะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นตอนต่อมาเลยครับผมตอนที่สามสิบเอ็ดนะเป็นตอนที่ว่าด้วยเรื่องของการวิวัฒนาการร่างโจเกรสของเทลมอนกับอาควีรามอนครั้งแรกครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เคนมิยาโกะแล้วก็ฮิคาริเนี่ยเขาได้หลุดเข้าไปในมิติมืดนะครับผมซึ่งอันนี้เหมือนตัวมิยาโกะเองอะครับเขาจะมีความโวยวายพยายามสร้างบรรยากาศในขณะที่ทุกคนกำลังตึงเครียดอยู่แต่ด้วยความสุขุมของเคนด้วยความสุขุมของฮิคาริก็ไม่ค่อยจะเอาด้วยสักเท่าไหร่นะครับทำให้มิยาโกะเนี่ยมีความงอแงเกิดขึ้นซึ่งตอนนั้นก็เป็นการเดินทางเพื่อที่จะไปหา Holy Ring ของเทลมอนด้วยพอดีนะครับก็สุดท้ายแล้วก็มีงอนกันเล็กน้อยไม่เป็นไรก็ตามง้อกันได้ซึ่งตอนที่ทุกคนไปเจอว่า Holy Ring ที่ตามหาที่น่าจะใช่เนี่ยสุดท้ายแล้วไม่ใช่เป็นเศษของ Evil Ring บางอันและเหมือนมิยาโกะเนี่ยเขาจะมีการพูดถึงแบบว่าดิจิมอนไคเซอร์เขาทำ Evil Ring ขึ้นมานี่เนาะเออแล้วไอการสับสนว่า Holy Ring มันคือ Evil Ring อย่างนี้เป็นอะไรที่แบบตลกมากเลยอะอะไรเงี้ยคือพูดจาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็พอสร้างรอยยิ้มให้กับเคนกับฮิคาริได้บ้างก็คือสไตล์มิยาโกะเขาอยู่แล้วนะครับเขาก็พูดไปเรื่อยอะไรของเขาอย่างเงี้ยซึ่งระหว่างที่เคนมีท่าทีกลัวความมืดอะไรบางอย่างหรือกระทั่งว่ามีการแสดงสีหน้าอะไรพวกนี้ให้มิยาโกะดูนะครับเราจะได้รู้ตอนท้ายที่ว่าพอซิลฟิมอนจัดการกับดิจิมอนดาร์คทาวเวอร์ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนมิยาโกะเขาเห็นมุมอะไรบางอย่างที่เป็นด้านมืดด้านอ่อนแอของเคนในตอนนี้เยอะเขาก็เลยจะพูดตอนท้ายจบประโยคสั้นๆสวยๆว่าในวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันได้รู้จักเคนเพิ่มขึ้นแล้วนะแล้วต่อมาช็อตที่หกนะครับผมเป็นช็อตขมวดปมของทุกเรื่องทุกราวครับมาแบบงงๆในตอนจบของเรานั่นเองนั่นก็คือตอนที่ทุกเรื่องทุกราวมันจบลงไปแล้วอย่างเงี้ยเคนก็ได้แต่งงานกับมิยาโกะแล้วก็มีลูกสามนะครับก็จะมีฮอกมอนมีวอร์มอนพวกนี้คอยดูแลโดยที่มิยาโกะเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านนะครับก็เลี้ยงลูกไปส่วนเคนเองก็เป็นตำรวจนะครับเออก็ดูเหมาะกับเคนดีนะแบบว่าเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมอะไรแบบนี้ซึ่งนอกจากเคนมิยาโกะแล้วหลายๆคนก็จะมีครอบครัวของตัวเองกันไปนะครับมีลูกมีเต้าแล้วก็ ลูกๆก็มีดิจิมอนคู่หูกันเป็นที่เรียบร้อยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหกช็อตที่ใช้คำว่าปูมาให้เป็นความสัมพันธ์ของเคนกับมิยาโกะแบบตรงๆเลยแต่ทีนี้ผมมีส่วนแถมให้ครับผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยเคนกับมิยาโกะโดยตรงนะเป็นหกเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปแต่ทีนี้มันก็มีหลายช็อตครับผมที่อาจจะแบบเป็นแค่เคนกับมิยาโกะเฉยๆแต่ไม่ได้มีมุมให้จิ้นอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมลองคัดตัวอย่างประมาณนั้นนะครับที่ว่าเป็นมุมที่เราจิ้นมิยาโกะกับเคนได้นะแต่ว่ามันจะไม่ได้มีเรื่องราวที่มันสานสัมพันธ์อะไรพวกนี้ขนาดแบบที่ผมเล่าไปอันที่หนึ่งที่ผมเห็นเลยก็คือตอนมิยาโกะไปทัศนศึกษาที่เกียวโตนะครับตอนนั้นก็คือมิยาโกะเนี่ยเจอดิจิมอนบุกเข้ามาและทีนี้โปโรมอนที่เป็นดิจิมอนคู่หูของมิยาโกะโคชิโร่ก็เอาไปดูแลนะครับและโคชิโร่ก็ไปหาเคนทีนี้ก็มีการพูดคุยกันเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมันมีจุดที่ว่าเคนเนี่ยไปช่วยมิยาโกะจากดิจิมอนที่บุกเข้ามาที่โลกมนุษย์ณเวลานั้นแล้วก็เอาโปโรมอนมาส่งให้กับมิยาโกะครับแล้วมิยาโกะที่ได้ดิจิมอนคู่หูมาก็เอาไปต่อสู้ในมุมของเธอเองนะครับก็เรียกว่าเป็นวีรบุรุษขี่ม้าขาวนิดนึงนะครับมาช่วยมิยาโกะจากจุดๆนั้นหรืออีกจุดหนึ่งก็คือเป็นช่วงของเดมอนอย่างเงี้ยนะครับที่ว่าเคนเขาจะเปิดประตูสู่ทะเลมืดอย่างเงี้ยแล้วตัวเคนเนี่ยเหมือนจะโดนความมืดกลืนกินเข้าไปยังไงก็ไม่รู้มิยาโกะเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ให้กำลังใจเคนแล้วก็พูดขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับว่าเคนตอนนี้กำลังต่อสู้กับความมืดที่อันตรายมากเลยมิยาโกะเองก็สัมผัสได้อะไรแบบนี้เนาะและอีกอันนึงก็อย่างเบเรียลแวมเดมอนอย่างนี้นะครับตอนของเบเรียลแวมเดมอนที่มันใช้ My Illusion ให้ทุกคนเห็นภาพมายามันจะมีช่วงที่ว่าเคนเห็นภาพมายาที่ตัวเองเนี่ยได้รับการชดใช้บาปทั้งหมดที่ตัวเองเคยเป็นดิจิมอนไคเซอร์มาแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนๆมาเตือนสติว่าเคนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มหลังจากนี้ไปทุกอย่างมันยังไม่จบนะมิยาโกะเองก็เป็นหนึ่งในคนที่โผล่มาให้กำลังใจเคนในสไตล์ที่ว่าที่ผ่านมาเคนเขาตั้งใจดีแล้วเออเคนเขาพยายามทุกอย่างมาดีแล้วและหลังจากนี้มันเหลืออีกนิดเดียวให้เราข้ามผ่านอุปสรรคที่เลวร้ายที่สุดตอนนี้นั่นก็คือเบเรียลแวมเดมอนไปก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันนะซึ่ง moment พวกนี้ก็จะเป็น moment แบบสไตล์เพื่อนคุยกับเพื่อนมากกว่าที่จะแบบว่าจิ้นๆกันนะครับและอันสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือของ movie ครับอ่าตรงนี้ผมแนะนำว่าข้ามไปสักนาทีนึงน่าจะได้นะครับถ้าไม่อยากรู้เรื่องของ movie เลยแต่ผมจะบอกว่าเนื้อหาของเคนกับมิยาโกะใน movie เนี่ยมันไม่ได้สปอยแรงขนาดนั้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะอันนี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแค่รอดูเฉยๆครับผมสิ่งที่ผมคาดหวังมากกว่าคือแบบว่าร่างใหม่ของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกอะไรแบบนี้เนาะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นมุมเคนกับมิยาโกะเนี่ยเราจะได้เห็นมุม moment ที่เขาเหมือนกับว่าคุยกันสองคนหลักๆสองคนนี้ก็ดูแบบสนิทสนมกันดีอีกแบบนึงแต่มันไม่ได้ดูพิเศษมากกว่าครับผมคือผมอาจจะใช้คำว่าถ้าเราดูดิจิมอนโดยที่ไม่ได้รู้ตอนจบของภาค Zero Two มาก่อนเลยผมคิดว่าจะดูไม่ออกนะว่าเคนกับมิยาโกะเนี่ยสุดท้ายแล้วเขามีความปิ๊งปังปิ๊งปังกันหรือเปล่านะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ผมบอกว่าอุตส่าห์รอจาก movie นะเนี่ยว่าจะมี moment ของเคนกับมิยาโกะมาพูดคุยให้ฟังไหมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็แค่นั้นแหละนะครับเนื้อเรื่องมันจะโฟกัสไปที่ตัวละครใหม่มากกว่าส่วนเรื่องราวรักๆใคร่ๆก็ไม่ต้องมีนะครับเอาเป็นหกอันที่ผมเล่าให้เนี่ยน่าจะเข้มข้นกว่าซะอีกเนาะก็จะหมดไปนะครับสำหรับเรื่องราวเส้นทางรักของมิยาโกะกับเคนใน Digimon Adventure Zero Two นะครับเรียกว่าพูดคำนี้ได้เต็มปากเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องในภาคอื่นมันไม่ได้มีการบ่งบอกเกี่ยวกับสายสัมพันธ์ของสองคนนี้แต่อย่างใดเลยครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม เอฟ ซี Ken เอฟ ซี มิยาโกะหรือ เอฟ ซี Ken กับมิยาโกะอย่างนี้นะครับมีความคิดเห็นพูดคุยยังไง คิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์แต่ละอันที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ